อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็สวัสดีนักเรียนนะคะ ก็เรามาเจอกันในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะก็วันเริ่มจากวันที่ 14 นี้นะคะก็วันนี้นะคะเราก็จะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ2สัปดาห์นะคะ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษของครูนะคะชั้นป.5 กับป.6 นะคะ ครูก็ มี แนวการสอนนะคะที่เป็น ในช่วงของสถานการณ์ โควิดเนี่ยค่ะให้เราได้เรียนรู้กันนะคะเป็นเรื่องของการเรียนรู้คำศัพท์นะคะ นะคะก็จะเป็นของสัปดาห์นี้นะคะวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็ รวมคำศัพท์ภาษาอังกฤษในสถานการณ์โควิดนะคะที่นักเรียนควรรู้นะลูกนะก็จะเป็นคำศัพท์อยู่ 16 คำนะคะเดี๋ยวเรามา เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันนะคะ คำที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านตามไปด้วยนะคะ
Injection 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 การติดเชื้อ
นะคะก็คือคำว่า injection นะคะแปลว่าการติดเชื้อนะคะ คำต่อไปนะคะคำที่สองนะคะ
Epidemics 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 โรคระบาด
คำที่สองก็คือ epidemics นะคะแปลว่าโรคระบาดนะคะตอนนี้ก็คือเรามีสถานการณ์โควิดก็คือเป็นโรคระบาดใหญ่นะคะ ต่อไปคำที่สามนะคะ
Contract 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 ติดเชื้อ
คำที่สามก็จะเป็นคำว่า contract นะคะแปลว่าติดเชื้อนะคะ ต่อไปคำที่สี่นะคะ
Spread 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 กระจาย
คำที่สี่ก็คือคำว่า spread นะคะแปลว่ากระจายนะคะ
Lockdown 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 ปิดเมืองหรือจำกัดอาณาเขต
นะคะคำที่5คำนี้ก็คือ lockdown นะคะก็คือสถานการณ์โควิดก็คือทำให้เราจะต้อง ปิดเมืองนะคะจำกัดอาณาเขตนะคะของ บริเวณที่มีการกระจายของโรคนะคะ ต่อไปนะคะคำที่ 6 นะคะ
Transmission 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 การแพร่ระบาดหรือการส่งต่อเชื้อโรค
นะคะคำที่ 6 ก็คือ transmission นะคะก็คือการแพร่ระบาดหรือว่าการส่งต่อเชื้อโรคนะคะตอนนี้ก็มีปรากฏการณ์ transmission ไปทั่วโลกแล้วนะคะกับโรคโควิด -19 นะคะ
Local transmission local transmission local transmission การแพร่ระบาดในประเทศ
ค่ะในคำที่ 7 นี้ก็จะเป็น local transmission ก็คือการแพร่ระบาดในประเทศนะคะตอนนี้นะคะประเทศไทยของเราก็แพร่ระบาดไปหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ
Announce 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 ประกาศ
คำที่ 8 ก็คือ announce นะคะก็คือการประกาศนะคะ
Treatment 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 การรักษา
คำที่ 9 ก็คือ treatment นะคะก็คือการรักษานะคะ
Human contact human contact human contact การติดต่อจากมนุษย์
คำที่ 10 ก็คือ human contact นะคะโรคระบาดในครั้งนี้นะคะก็ทำให้เกิดการติดต่อจากมนุษย์นะคะแพร่ระบาดไปทั่วโลกเลยนะคะในขณะนี้นะคะ
Disease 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 การเจ็บป่วยหรือโรค
นะคะคำที่ 11 ก็คือ disease การเจ็บป่วยหรือโรคนะคะ
Symptom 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 อาการ
คำที่ 12 ก็คือ symptom นะคะอาการของโรคนะคะเหมือนที่คุณครูหลายๆท่านแจ้งไปนะคะก็คือถ้าหากว่าเรามีอาการของโรคนะคะที่เรา รู้ได้เช่นหายใจไม่ออกนะคะหรือว่ามี ภาวะหายใจติดขัดนะคะเป็นหวัดนะคะเป็นหวัดที่เป็นอาการรุนแรงเชื้อลงไปสู่ปอดเนี่ยก็จะเป็นอาการของ โรคโควิด -19 นะคะ
Pneumonia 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 โรคปอดบวม
นะคะคำที่ 13 ก็คือ pneumonia นะคะก็คือโรคปอดบวมหรือว่าโรคปอดอักเสบนั่นเองนะคะ
Isolation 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 การแยกกักใช้กับคนป่วย
นะคะคำที่ 14 ก็จะเป็น isolation ก็คือการแยกกักนะคะเมื่อ มีการติดเชื้อโรคเข้าแล้วนะคะคนที่ได้รับเชื้อก็จะต้องมีการแยกกักตัวนะคะเป็นระยะเวลา 14 วันนะคะเพื่อ ดูผลว่า เชื้อเนี่ยติดเชื้อไปที่ปอดหรือยังจะต้องทำการรักษาต่อไปนะคะ
Quarantine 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 กักกัน
นะคะคำที่ 15 ก็คือ quarantine นะคะก็คือ เป็นการกักกันนะคะเหมือนที่เราได้ยินกันนะคะตอนนี้ state quarantine นะคะก็มีอยู่หลายที่นะคะหลายจังหวัดนะคะเพื่อจะเป็นที่กักกันนะคะเพื่อแบ่งนะคะจัดส่วนนะคะให้กับคนที่ติดเชื้อเนี่ยให้อยู่แยกออกจาก คนที่ยังไม่ได้ติดเชื้อนะคะเพื่อความปลอดภัยและก็จำกัดการระบาดของโรคด้วยนะคะ
Global pandemics global pandemics global pandemics การระบาดใหญ่ทั่วโลก
ค่ะคำที่ 16 นะคะก็คือ global pandemics นะคะก็คือตอนนี้โรคระบาดโรค โควิด -19 นี้ก็แพร่ระบาดไปทั่วโลกแล้วนะคะเป็นการระบาดใหญ่ทั่วโลกนะคะ ก็ครูก็มีคำศัพท์ที่ให้พวกเรานะคะได้เรียนรู้ในวันนี้เป็น 16 คำศัพท์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 นะคะซึ่งครูก็ฝากให้พวกเราเนี่ย ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ ป้องกันตัวเองนะคะไม่ว่าเราจะ อยู่ที่บ้านนะคะหรือว่าออกไปข้างนอกเราก็จะต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพของเราไม่ไปในที่ชุมชนแออัดนะคะ หลายคนก็บอกว่า คำศัพท์ในวันนี้ยากจังนะคะแต่ก็ ไม่ได้ให้พวกเราเนี่ยบังคับหรือว่าอย่างไรนะคะแต่ก็ขอให้เราเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ แต่ก็มีการบ้านนิดนึงนะคะก็คือคำศัพท์ของเราที่ ครูได้สอนไปในวันนี้เนี่ยก็อยากให้เราเนี่ย อัดเป็นคลิปเสียงนะคะ เลือกมานะคะจาก 16 คำนี้นะคะเลือกแค่ 10 คำนะคะอัดเป็นคลิปเสียงนะคะส่งให้ครูนะคะ เป็นงานของสัปดาห์วันที่ 14 ถึง 18 นี้นะคะก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย ได้รับความรู้บ้างนะคะถึงแม้ว่าเราจะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะแต่เราก็ได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษนะคะได้ ฝึกการอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ ซึ่งหากว่า ใครออกเสียงไม่ถูกยังไงก็อาจจะวนกลับมาดูวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะ ทดสอบโดยการฝึกซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ กับเพื่อนหรือว่ากับผู้ปกครองนะคะกับพี่กับน้องของเราเนี่ยฝึกอ่านออกเสียงดูซิว่าเราอ่านได้หรือยังแล้วก็อัดเสียงนะคะไม่ใช่ทุกคำนะคะลูกก็แค่10คำเราเลือกมานะคะอันนี้มีคะแนนด้วยนะคะ เป็นชิ้นงานในช่วงของการเรียนการสอนออนไลน์ในสัปดาห์นี้นะคะ10วันที่14ถึง18นี้นะคะครูก็จะ ส่งใบงานนั้น ให้นักเรียนนะคะ ทางไลน์นะคะแล้วก็พวกเราเนี่ยอัดเสียงส่งครูนะคะภายในวันที่18นะคะก็ครูก็มีเนื้อหาของวิชาภาษาอังกฤษเพียงแค่นี้นะคะก็ต้องขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ